ตัวเล็ก
คือเขากินเป็นแล้ว เนี่ยค่ะ
น้องอยู่ในตะกร้าแล้วนะ
ดัก
ฮัลโหลแมว
ฮัลโหล
ตื่นยังคะ
หนูตื่นยังหนูไปปลุกพี่สิไปปลุกพี่สิกินแบบ
ไมโลกินแบบ แล้วทุเรียนกินแบบไหน
ยาดาพาซ่า
วันนี้วันที่ยี่สิบก็ประมาณกี่วันคะ
สวัสดีจ้า หิวกันหรือยัง ได้เวลาอาหารแล้ว
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ
ยาดาคะ ทุเรียนกับไมโลนี่เขามาอยู่กับเรากี่วันละคะ
กันน่าจะเป็นสามอะค่ะ
สามวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูจำได้แล้วทำไปได้เลย
โอ้โหหิวแล้วเนี่ย คอยืดมาเชียร์ แล้วไมโลล่ะ
ยืด
ไมโลเป็นอะไร ไมโลหนาวหรือเปล่า
ไมโลน่าจะหนาวเพราะว่าตัวสั่นเชียวชิวไหม
โอ้โห
ทำข้าวไปแล้วนะ
ดูสิ ดูดูเห็นไหมคะ อือหือ เริ่มรู้มากแล้วนะคะ ตอนนี้ จะบิน จะร้องเรียกเวลาหิวนะคะ ว่าไง หิว หิว ป๊าป๊ากำลังทำมา เอ่อ อาหารให้น้องอยู่นะ
เดี๋ยวค่ะยังอีกสักพักหนึ่งค่ะมัน
นี่ก็จะเป็นอาหารของนกนะคะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนนะ ก็ใส่น้ำอุ่นนะคะ ลงไป ใส่น้ำประมาณ สิบสอง มิลลิลิตร นะคะ ถ้ามันยังข้นไปก็เติมน้ำได้ ประมาณนี้นะคะ
ตอนไปกิน
ยาดาจ๋า
อะไรคะ
ตอนนี้ยาดาทำอะไรอยู่ลูก
อ๋อกำลังป้อนอาหารค่ะเดี๋ยวแม่ดูนี่นะคะให้
ป้อนอาหารไมโลใช่ไหม
ให้
ไมโลกำลังหิว
ให้
เวลาไมโลกินทำยังไงนะลูก
อ๋อป้า
ไหนไมโลหิวทำไงนะ ใจเย็นๆลูก ไหนไมโลหิวทำไง ไมโลจะกิน
ต้องหัวนี้
อายาดับ
เออพออิ่มแล้ว
หมดเอ๊ะหนูจ๋า
อ่าแล้วจะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอามาครอบมาครอบเร็ว
โอ๊ยป้าป้าช่วยหน่อยมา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 
อ่า ต่อไปทุเรียน
พร้อมยังคะทุเรียน
มันขยักหน้า
อืมอืม
เอง เฮ้ยกินไว
ทุเรียนกินแบบเรียบร้อยมาก
ใช่
ไมโลกินแบบ แล้วทุเรียนกินแบบไหน
เดี๋ยว อ่า
กินแบบหน้านิ่งมากเฮ้ยอย่างนี้กินเก่งนะ
เช็ดปลา
นี่เสร็จแล้วเราก็จะทำความสะอาดนะคะ
นิดนึง
ดูสิเนี่ยขนเริ่มขึ้นเห็นสีชัดเจนแล้วนะ
อันนี้วันก่อนหนูคิดว่าตัวนี้ไมโลเป็นสีดำค่ะเพราะว่า
ตอนนี้เป็นออกเป็นสีเขียวให้เห็นแล้วใช่ไหมลูก
สีเขียวและให้เห็นแล้ว แม่ค่ะมีนกอีกตัวหนึ่งนะคะอ้วนมากเลยค่ะนู่นค่ะนู่นค่ะ
ไหนคะ
ก็ดูวันนี้ค่ะ
เงา
เดี๋ยวเธอ
มันอยู่นิ่งๆมันไม่กัดเลยอ่ะ
อืม
ไปเช็ดก้นด้วยนะเช็ดก้นตรงนี้ด้วยเช็ดก้น
คิดง่ายมากตรงก้นเนี่ย
อืม เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้า เข้ากรงนะจ๊ะ
อ่ะ ไมโลเรียกไมโล
นี่ ตอนนี้สะอาดแล้ว
ไปไหนล่ะเธอ
เธออึแล้ว
ตอนนี้ได้เวลากินข้าวแล้วดูสิ หิวกันใหญ่เลยค่ะ
ดูดูดูมาดูกับหนู
นี่นะ ตอนนี้หิวยังคะ หิวยังคะ
ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ
นี่มันคน
<laughs> อืมอ่ะนั่นนะ
มันจะกินนิ้วหนูหรือเปล่าเพราะว่ามันหิว
<laughs> ไม่ใช่ น้องเขาหิวไง
ทำไมตรงนี้
<laughs>
แม่ทำไหม
เอาไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปากข้างในของน้องตรงเนี้ย
อ๋อ อือฮึ
ต้องเขียนอ่อนๆใช่ไหม
อือฮึ
นิ่มมาก
ดูป๊าเนอะของป๊าเป็นแม่กลองก็ อืม
มาได้แล้วจับได้แล้ว
อ๋อ
พร้อมย่างทุเรียน
พร้อมยังทุเรียน บอกว่าพร้อม
นี่
อะไรนะ
โอ้ยมา
ไมโลบอกหิว หิวเหมือนกันนะ
ดู
พ่อคือน้ำลายไหล
เห็นไหมอยู่แล้วเห็นไหม
หนูก็หิวเหมือนกันนะ
อันนี้หนูไม่ยังไม่ได้กด
รอแป๊บนึงลูกให้พี่ทุเรียนกินก่อน
ให้ผมกด
ให้พี่ทุเรียนกินก่อน
ป้าจับตัวป้าจับตัว
เอาป๊าป๊าจับ
จับตัวอ่ะ
ป้าจับตัวเดี๋ยวหนูฉี
เดี๋ยวเราค่อยๆนะคะ
พอพอ
โอ้เรากินเก่งมากเลยอ่ะ
ไอดาจุ่มน้ำกดเลยกดเร็วเร็วเร็วดูเลขสี่ไหมเลขสี่พ่อ กดเลยค่อยๆกดอีกนิดนึงพ่อ
อุ้ยน่ารัก
เก่ง วันนี้ป้อนง่ายนี่วันนี้
ตัวนี้กินเก่งมากอ่ะอาปาก
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะกินเป็นพวกธัญพืชแล้ว
เป็นแบบเม็ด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 เคี้ยวได้แล้ว
เราก็ไม่ต้องป้อนแล้ว
ใช่โอเค
ไม่หนูไม่
ทุเรียนอิ่มแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่
หนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้โห ไมโลดู
พ่อ
ไมโลดูนิ่งๆ ไม่น่าจะ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าไมโลจะ
ตอนแรกเขาบอกไม่กินไม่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 กิน
ทุเรียนกินไม่เก่งเลย
ไม่กินสลิงตอนแรกกินเร็วมากตอนนี้กินเร็วมาก
หนู หัวเขาทำเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
อ่ะต่อค่ะ
ตัวนี้เหรอ
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มไมโลยังไม่อิ่ม
ผ่านไปสี่สี่อะไรสี่สี่สี่มล
มา มาเนี่ย
นะ
สี่มิลลิลิตร
มาเนี่ย
สี่ มลอาจารย์เขาขอแล้ว
อ๋อ เอาหนู
อันนึงนะดูเขาเขาจะกินแล้วถ้าเขาไม่กินเขาก็หนี
ป้า ป้าขอดู ขอดูตรงพุงก่อน
กินอยู่เลย
อืม
พอแล้วนะ
พอแล้วแหละ
นี่นะ เราก็จะป้อนให้เขาเช้ากลางวันเย็น บางทียังไม่ถึงเวลาเขาก็จะเรียกแล้วนะคะ
ตอนนี้
เดี๋ยวนี้เริ่มรู้มากแล้ว
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยตัวนี้มันทำหัวเนี่ย
<laughs> เขาอิ่มไง
เช็ดปากก่อน
เขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำหัวอย่างนี้
<laughs> อืม
ทำหัวอย่างนี้แต่เขายืนอย่างนี้นะแล้วเขาไม่ทำอย่างนี้
อืม
หนาวหรือเปล่า
อืมอืมใช่เ
อาดาขึ้น
เหงื่อ
พราะเรา
ไป
แตกวะเนี่ย
เปิดแอร์อยู่เป็นไงเป็นไง
อันนี้ไม่ต้องค่ะแล้ว
เห็นไหม
ทิ้งเลยค่ะ
เห็นไหมคะ มันไม่อ้าปากเรียกเราแล้ว
วันที่หนึ่งอ่ะวันที่หนึ่งใช่ไหมตัวนี้โตนะคะโตใหญ่โต
อืม
ใช่
เรามามาไปวันที่แล้ว
ใหญ่เล็ก
มึนไหมคะ ใหญ่โตใหญ่เล็ก โอเค โอเค
มือค่ะ
เออแม่ก็มึนค่ะ ไปนอนกันนะเด
ไป็ไปนอน
กๆ บุยบุย น่ะหลับแล้วแหมกินอิ่มแล้วตา
นี่
ตาจะหลับใช่นะเธอ
อะไรกับ
เราไม่มีเวลาตื่นแล้วก็
วันนี้พี่อาดาก็จะมาป้อนอาหารอีกแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยเราเอาน้องมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ดูการเจริญเติบโตของเขาแบบความรู้มาก โอ้โห หิวค่ะ
แม่ต้องปิดไว้ก่อน เราอยากเป็นน้องมากเลยเพราะว่า
เอาไหมล่ะ แม่ให้ยาดานอนในในตะกร้าในกรงเนี้ยไหม
เนื้อไม่หัดหรอก โอเคค่ะ ตอนนี้หนูใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยนะคะทุเรียนมันหิวมาก
มาทุเรียนก่อนนะ
นะคะ น้องก็จะเป็นแบบนิ่งๆเฉยๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ
ทุเรียนกินเรียบร้อยมากค่ะทุกคน
แต่ดูไมโลนะคะ ไมโลจอมกะค่ะ จะหมดแล้ว
น้องกินเก่งขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
อ่าช่วยเช็ด
อ่ะ
ไหนช่วยเช็ดปาก อืม
เช็ดปากเช็ด
ขอเช็ดปากให้น้องนะคะ
อิ่มยังคะ อิ่มแล้ว
ว่า
อิ่มแล้ว โอเค ถ้าเขาไม่เอานี่คือเขาอิ่มแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปไมโลนะคะ
ไมโลพี่ไม่มีอาหาร อันนี้คืออาหารโอ๊ยโอ๊ย
ไมโลนี่คือแบบดูดูไมโล
ตายแล้วน้อง
ไมโลแบบหิวแบบมูมามอ่ะ
น้อง
ดูดิ ยาดาจับไมโลดีๆเลยลูก เพราะว่าไมโลกินแบบ hardcore มาก
ไม่ใช่
เห็นไหมคะ แป๊บเดียวหมดแล้ว ไมโล
นะอิ่มแล้วใช่ไหม
ยัง ดูสิคะ hard hardcore มาก โอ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 เค ตอนนี้เราป้อนอาหาร
น้องนกเสร็จแล้วค่ะ
เจ้าไมโลกับเจ้าทุเรียนอิ่มแล้วจ้า
แล้วทำไมถึงต้องร้องด้วยคะพี่น้องคะ
โอเค
พึ่งบินได้
เนี่ยเห็นไหมคะว่าสีของน้องนะเริ่มชัดขึ้น
ตอนวันก่อนใช่ไหมเพิ่งบินหลับหนูกัดหนูเห็น
อืม
เออไมโลอ่ะตัวสีดำก็เลยพูดว่าสีดำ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 ทุกวันแล้วพอโตใกล้โตแล้วเห็นเป็นสีเขียวแล้ว
อืม ใช่ ว่าไงทุเรียน สองอาทิตย์แล้วเริ่มเห็นสีขนชัดเจนแล้วเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม อืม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  นี่ผ่านไปประมาณสามอาทิตย์
บินขึ้นมาแล้วนะครับ
เริ่มบินได้แล้วค่ะ ดูสิ อือหือ อันนี้ทุเรียนนะคะ บินเก่งแล้วค่ะตอนนี้ นี่เจ้าไมโล บินตามพี่มาเลย
อ่า ป้อนซะหน่อย
ยังไงไมโล
ห้าทีจี
ทุเรียนกินน้อย ถ้าป้อนแบบว่า เขาเลอะอะถอยหนีแล้วไม่เอาเลยอะ
อืม
อ่ะ บินกลับขึ้นไป เออ <laughs> ไมโลบินมา
สกปรกหรือเปล่า
ไมโลบินมั่ง นี่ไมโลก็โชว์บินบ้างเหมือนกัน อันนี้น้องไมโลนะคะ เริ่มแข็งแรงขึ้น กินเก่งมาก ไมโลเนี่ย แล้วก็กินไวมากๆด้วย อีกนิดนึงนะ นี่นะคะ พี่ทุเรียนนี่คือแบบเปิดมาจะบินโชว์ตลอดเลยค่ะ ไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตน้องๆให้ดูกันใหม่นะคะ โอ้โวยวายกันใหญ่เลย ออกมาทั้งคู่เลย
ทีละตัวค่ะเดี๋ยวแย่งกันค่ะ
<laughs>
อ่ะ ใจเย็น เรียน โอ้โห
กินเก่งแล้วก็บินเก่งมากเลยค่ะ ทุเรียน แต่ทุเรียนจะค่อยๆกิน อื้อหือไมโลบอกหนูหิวแล้วค่ะ จ๊ะเอ๋ ให้ป๊าป๊า เรียกเขามากินอีกทีหนึ่งนะ
เรียน
โอ้โห บินตามอย่างไว
โอ้โหมันติดเลยอ่ะ
<laughs> หิวมาก ยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่ม
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจุก
โอ้ยเขาบ้วนเลอะ
อ้าวอยู่ข้างในเนี่ย เนี่ยมันชอบบ้วนอย่างเงี้ยแหละอิ่มแล้วเนี่ย
นะ <laughs> ทุเรียน ระวังหัวหนู อะไรของทุเรียนเนี่ย หืม อ่ะเดินไปให้น้องกินน้องหิวแล้ว ทุเรียน ตาหนูแล้วค่ะ ตาหนูแล้วค่ะ
นี่กินเร็วมาก
ใช่ กินเร็วมาก แต่บินไม่เร็วเท่าพี่ทุเรียนเลยได้กินทีหลังประจำเลยนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะ อันนี้ไมโลเหมือนแบบจะเด็กกว่าทุเรียนนะ ดูทุเรียนน่าจะยังไม่อิ่มดูสิ โอ้โห ยังโวยวายอยู่เลยค่ะ
ฮัลโหล
นั่น เนี่ย เขายังไม่อิ่ม ป๊าป๊าก็ไม่แถมให้เขาหน่อย
แล้ว
ว่าไงคะไมโล ว่าไงคะไมโล
โมงสี่โมงสี่ทุ่ม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่ เป็นกำลังใจให้หนู ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วและอุ๊ยมันเหนื่อยทำไม ให้อย่าด่าภาษา แม่เป็นกำลังใจให้หนู ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ เหนื่อยทำไมให้อย่าด่าภาษา
บ๊ายบาย อ่า ทุเรียนเข้ากรง
ติดมาก
ติดป๊าป๊านะคะ แน่ เรียกดิ
ทุเรียน
นี่ ขี้อ้อน ส่วนน้องไมโลเหรอคะ เรียบร้อย
ยาดาพาซ่า ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ